แข็งมาก
อยากจะเป็นเจ้าลู่ซือจังทำไมมันดูตะเกียกตะกายมาก
หวาน Hi Barbie
Hi Barbie
วันนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัครครีเอทีฟ1ตำแหน่ง
คุณสมบัติก็คือเรียนจบแล้วไอเดียกระฉุดกระชายมีความคิดสร้างสรรค์ตรงต่อเวลายืดหยุ่นเวลาได้จัดการเวลาตัวเองเป็น
ก็ส่งเรซูเม่และ portfolio มาได้เลยที่ ajummajobs@gmail.com ค่ะ
มี ตื่น มี มี ตื่น
ใครบี้
แกไง
มันไม่ใช่บี้
แกเป็นใคร
เขาคือ เจ้าลู่ซือ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผีเจ้าลู่ซือกำลังเข้าสิงจุม่าผมไม่รู้ว่าคือใคร
นี่ฮาว ฉันชื่อเจ้าลู่ซือ
คือใครเจ้าลู่ซืออะ
นี่ไงนี่เขายายไข่ดาวไง
ยายไข่ดาวเขาเป็นยายขายไข่ดาว
ไม่ใช่เขาเป็นดาราจีนนะคะที่มาไทยแล้วกินไข่ดาว5 ฟองทีเดียวรวดเลย
ผู้จัดการเขาได้พาเขาไปหาหมอบ้างไหม
นั่นแหละค่ะวันนี้เขาก็เลยจะมาเป็น กินตามเจ้าลู่ซือ1 วัน
เหมือนเลยวะ
เหมือนนะ
เหมือนเป๊ะเลย ผีเจ้าลู่ซือ
แล้วเจ้าเป็นใครล่ะ
ข้าคือหวัง ต้าลู่
เหมือนซะด้วย ไอ้วันนี้หล่อจังอะ
ก็ข้าคือหวังต้าลู่ไง
ไอ้วันนี้หล่อจังอะ
เอาเลยไหมล่ะ
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
หมายถึงว่าไปทำงานเลยไหม อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันหล่อมากเลยวันนี้เขาล้อเล่นเป็นงั้นแหละแกเนี่ยหล่อ
หล่อจริงเนี่ยพูดอย่างเงี้ยหล่อจริง เขินไงเขิน
ไม่เขิน
แน่
ไม่ใช่นะ ปอกแตงโม แบบเจ้าลู่ซือให้อันนี้ปอกนะ
แต่นี่คือเจ้ากระสือ พอจะรอเขากินเนี่ยคนอื่นเขากินข้าวกลางวันเย็นไปแล้วมั้ง
เขาว่ากว่าจะได้กินมีอย่างน้อย1 ชั่วโมงอ่ะ
แล้วคนเราจะรอจุม่าปอก1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกลับมา ไปละ
แกไม่อยู่อ่ะมี่แกทิ้งฉันแกทิ้งเจ้าลู่ซือเหรอ
แกมันเจ้ากระสือ
ยากเหมือนกันเนาะทำไมเขาไม่ทำง่ายๆเนาะ มันก็ต้องปอกแบบนี้ด้วยเหมือนเขาไม่รู้วิธีปอกแตงโมจริงๆโอ้นี่มันเหนื่อยมากเลยนะ เมื่อยแล้วนะ เฮ้ยหรือวันที่ออกกำลังกายเป็นไปได้ปะ
ทำให้เขาผอม
ฮะ
เป็นไปได้ด้วย
ใช่ไหมเขาก็เลยผอมมันเหม็นเขียวมากเลยอะ ไม่เคยคิดว่าแตงโมจะเหม็นเขียวอะจะมาปอกแบบเนี้ย ไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นเจ้าลู่ซือ ใครจะเป็นเจ้าลู่ซือ เหนื่อย ปวดแขน ทุกคนตอนนี้นะคะแตงโมของเขาก็เสร็ เรียบร้อยแล้วแบบเจ้ารู้สึกเลยเกลี้ยงมาก
นึกว่าแตงกวา
ไม่เคยกินแตงโมแบบนี้เลยอ่ะแล้วเขาก็กัดมันเลยเว้ยจนเจอเนื้อสีแดงเลยอ่ะ
กัดเลย กัดเลยมันจะเจอสีแดงเฮ้ยเจอแล้วเจอเนื้อสีแดงแล้ว
เฮ้ย
ทำไม
มันแข็งแล้วมันเขียวมากเลย
รู้ปกติกินแตงโมปกติแกกินโมกินถึงของอยู่แล้ว
ไม่พี่ต้องลองพี่ต้องลอง ไม่ได้พี่ต้องลอง มีอยากกินทิพย์
ก็มีรสชาติอยู่หวานๆ
ไหนกินอีก ไม่ได้พี่กินน้อยพี่ต้อง
ฟันฉันไม่เหยินนะ
มีฟันเหยิน พี่จะไม่เหยินได้ไงเขาทำฟันมา
เนี่ยมันกัดไม่ได้
เขาว่าฟันแกเหยิน แข็งมากกินได้ไงอ่ะรวมใจเจ้าลูกซื้ออ่ะทำไมเจอเนื้อแดงเลยอ่ะกัดมา3 รอบแล้วอ่ะไม่ไหวอ่ะเจ้าลูกซื้อกินได้ไงสุดยอดมากเลยอ่ะ
เขาใช้ช้อนตักหรือเปล่า
เขากินแบบนี้เลยแล้วเขาก็กินแบบนี้อีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนใครเลย หั่นก่อน
เพราะว่าตอนแรกเขากินแบบแรกไปไงแล้วมันกินไม่ได้แบบแกแหละ เฮ้ยจานแตกทำอะไรจานแตกพี่ สมองหน่อย
ปกติเวลากินเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆเขาไม่ได้กินอย่างนั้นเขาใช้กระบวยตักเข้าไปอย่างนี้เห
เขากินเนี่ยเหรอ แล้วเขาจะปอกเพื่ออะไรวะ
มือนไอศครีมเลยทุกคน
ไม่เขาจะปอกเพื่ออะไร
อันนี้เป็นการกินครั้งแรกของเขาอันนี้กินครั้งที่สองไง
ก็นี่ไงตอนแรกเขาทำคอนเทนต์ไง
เขาตักอย่างนี้เลยเว้ยให้มันเป็นกลมๆเลยเว้ย เหมือนเจ้าลูกซื้อเลยทุกคนแล้วเขาก็กินเลยอย่างนี้ อ๋อหวานมากฟินมาก
ทำไมวะจริง ผมอยากเจอเจ้าลูกซือสักครั้งนะผมไม่ถามว่าเขากินแตงโมแบบนี้ทำไม ผมไม่เข้าใจ
ไม่มันเป็นวิธีที่ไม่ต้องบอกป่ะไม่ต้องมานั่งหั่นเนาะเสียเวลาตักเลย
ไม่น่าอะไรไปรับไอ้ปอกเปลือกเขาเนี่ยใช่ไหมเท่าไหร่ละ
ไปอันต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะมีแปลกกว่านี้อีก
โอ้โหแต่จริงมันก็อาหารมันไม่ได้แปลกนะ มันแปลกที่คนแล้วล่ะตอนเนี้ย
และเมนูแปลกของเจ้าลูกซืออีกอันหนึ่งที่ทำให้เขาอยากลองมากๆมาม่า มายองเนสสาหร่ายไม่ต้องต้ม
แล้วนี่คือเส้นมาม่าแบบของเกาหลีนะ
ใช่
เส้นหนาเลยนะไม่ต้องต้มเนี่ยนะ
ใช่แล้วเขาบอกมาอย่างเงี้ยลอง จุ่มมายองเนส
แกกินมายองเนสไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องจุ่มแล้ว
แล้วก็จุ่มสาหร่ายทุกคน เฮ้ยแปลกมาก
อร่อยว่ะ
อร่อยไหม
ไอ้ดิเบ
ดีจริง
ไม่รู้ที่ผ่าน
ถ้ามันเป็นแบบเหมือนขนมกรอบๆอ่ะถ้ามีความเปรี้ยวจากมายองเนสแล้วมีความเพิ่มสาหร่าย
ไม่เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวปะ
หวานหวานมัน
มันรู้สึกมันเปรี้ยวอ่ะ มันไม่เปรี้ยว
แปลกฟันอ่ะ
ไอ้แล้ว
มันจะอ้วนมากเลยนะ เฮ้ย ต้องซื้อเขาไม่กลัวอ้วน
เออเราคือไม่กลัวอ้วน
ให้หมด ให้หมด ให้หมดจะรอดู จะรู้ซื้ออ่ะ
อันนี้เจ้ากระสือ
โอเค
ทุกคนจะบอกว่า ตอนนี้นะคะ oppa อาจุม่าสตูดิโอของเรามีแม่ครัวแล้วก็เลย ไม่มีทางที่มันจะ fail แน่นอนค่ะมาดูเขาทอดไข่กันดีกว่า เราจะต้องมีไข่ดาวแบบเจ้าลูซือกินก็คือสเปคคือกรอบนอกไหลข้างใน ซึ่งเขาไม่มีทางทำได้เว้ยแต่แม่ครัวที่จ้างมาต้องทำได้ อันนี้มันจะกรอบนอกแล้วข้างในเยิ้มใช่ไหมใช่มันต้องใช้ไฟแรง ไข่ดาวดูสุกมากเลยแม่ครัว อันนี้ test พี่ test Oh my god ผิดหวังในแม่ครัวมาก หนูว่า ครัวอิหนึ่งต้องลงมือ อันนี้คือไข่ขาวเหรอ ใช่ เหลือติ่งเดียว ทำไมมันน้อยจังอ่ะ เฮ้ยมันเป็นฟองฟองๆเลยมันจะแตกไหม ว้ายกระเด็นด้วย ว้าย ว้าย Oh my god ว้าย ไหลออก ชอบแล้วไม่ได้กินแล้วไข่ดาวแบบเขา จบเลยพัง ไม่มันยังเป็นเจ้าลูซืออยู่อะไม่เจ้าลูซือเขาหายมันไม่ใช่เจ้าลูซือมันต้องเอียงข้างนิดนึง oppa มันเรียบร้อยไม่อันนี้ไม่ใช่เจ้าลูซือแล้ว
เฮ้ย มันกระสือ
ขนลุกอ่ะ
อะไรเนี่ย
เหมือนเจ้าลูซือไหม
นี่มันเจ้าล่อซื้อชัดๆ
มาทุกคนคือเจ้าลู่ซือนะคะเขาเป็นคนแบบเป็นดาราที่แบบว่าดังระดับต้นๆของจีนใช่ปะแล้วเขาก็กินง่ายอยู่ง่ายมากนี่คือฉายาเขานะคะยายไข่ดาว
โอ้ โห ไม่น่าใช่กินง่ายอยู่ง่ายแตงโมตอบเป็นปอกเป็นชั่วโมง
ทำไมอ่ะ <laughs> เราจะมากินไข่ดาว5ฟองรวดเดียวแบบเจ้าลู่ซือเขากินมื้อเดียวหมดเลย5ฟอง
คอเลสเตอรอลไม่พุ่งเหรอ
นั่นน่ะดิ
เส้นเลือดในสมองแตกเลยนะ
แต่เจ้าลู่ซือไม่กลัวอ้วน
ไม่ต้องใส่ซอสอะไรเลยเหรอ
เขาไม่ใส่เลยเลยเนาะ ไม่ใส่อะไรเลย
น้ำปลาพริกไม่ใส่เลยเหรอ
เขาไม่ใส่อะไรเลย
บ้าไปเนี่ยมันใครไม่ใส่น้ำปลาพริก
อ๋อ ไข่ดาวเยอะมันเป็นแบบนี้เนี่ย อร่อยว่ะ ขอบคุณนะคะ รักนะคะ
เหมือนมึงเหวออะ
บอกเขาเลย
เขาพูดคำนี้
ชา
ให้ความกรอบ ไข่ดาวรวมนี่มันคือที่สุดของ ชีวิต พอกินฟองเขาก็อิ่มแล้วอ่ะทำไมยังไงตั้ง5 ฟอง
ไม่ได้กินจนไข่ดาวแดงมันหกไม่เหรอนั่นเป็นไข่แดงทั้งอันเลยไม่มันหก เราชอบไข่แดง
เป็นอะไรพี่หรือเปล่าพี่เจ้ารู้สึกละ อันนี้อะไรไงมันแน่นมากเลยอ่ะ
น้ำปลาไหม
ทำพายแล้วเนี่ย อันที่สองเริ่มเราไม่ค่อยอร่อยมั้ง
กิน
เจ้ารู้สึกกินน้ำปลาไหม
นั่นนี่เจ้าสึกไม่กินน้ำปลาหรือเปล่า
แต่นี้ เจ้ากระสือ
กินทุกอย่าง
เขาจะลองพยายามกินให้ถึง5ให้ได้ แต่จริงๆมันอิ่มตั้งแต่2แล้ว
ฉันยอมแพ้
4 ไม่อร่อยอ่ะ ว้าว
อยากจะเป็นเจ้าลู่ซือจัด อดทนมานั่งดูดไข่แดงตรงนี้ ทิ้งให้หวังตาลู่คนนี้ นั่งงงนี่หรือเจ้าลู่ซือ พยายามทำหน้าทำตา ให้เหมือนเจ้าลู่ซือมาก ก็ยังพยายาม ขี้มูกกระเด็นใส่ ไข่หมดแล้วมั้ย อันเก่ายังเคี้ยวไม่โว้ยไม่กินแล้วอันเก่ามันยังกินไม่หมดมันไหลมาทุเรศ
มันจะออกมาหมดไงแล้วยอมแพ้ ได้3 ฟองกับอีกครึ่งหนึ่ง
โอ้ยทุเรศ เสื้อมีไว้ทำอะไรเนี่ยรูเนี่ยเอาไว้ใส่เหรอ
เอาไว้ให้ แฟนบ่น
เอาไว้ให้แฟนดูเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ย
เจ้าลูกซื้อนะคะเขาบอกว่ามาไทยอ่ะเขาชอบมากๆเลยคือไข่ดาวทุเรียนแล้วก็เจลลี่ coconut แล้วก็เลยมาร้านวุ้นมะพร้าวที่แบบว่าน่ากินมากมันเป็นแบบว่าอยู่ในลูกของมะพร้าวเลยเว้ย
วุ้นมะพร้าวที่สั่งไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ เหมือนเขาจะเป็นบ้านเนาะแล้วก็ส่งแก๊ป
ใช่ อ๋อ
เจลลี่ coconut ของจริงต้องมาทั้งลูกเพราะว่าเปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ตึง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 
เพลงเก่ามาก
น่ากินมาก
ผมมันเป็นวุ้นเลยว่ะ
ใช่น่ากินมากเลยอ่ะทุกคนเฮ้ย
ทำยังไงถึงเป็นวุ้นวะพี่
วิ เขาใส่วุ้นเข้าไปในมะพร้าวไงพี่
เจลาตินเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
เพราะต้องต้มก่อนมาเพราะเจลาตินมันจะละลายที่อุณหภูมิสูง
ใช่
เจ้าลูกสื่อ ขนาดนั้นเลยเหรอ
หวานแล้วก็นุ่มมากอร่อยมากแล้วถึงมะพร้าวสดๆอ่ะ
กิน วันนี้รู้สึกกินอะไรก็ตาโตหมดแล้วนะแก
แล้วรู้สึกว่าตาโต
ไม่สดชื่นจริง
จริง เขาพยายามตาโตทั้งวันเลยทุกคนแต่ตามันตีไง เวลากินอะไรต้องตาโต
ตาโตเลย
ทุกอย่างที่เจ้าลูกซื้อกินอร่อยหมดเลยอ่ะ
แล้วเขาทำการบ้านที่ประเทศไทยมาดีนะ
ใช่เขาต้องมีเสิร์ชบ้างแหละเชื่อป่ะว่าแบบว่าของเด็ดประเทศไทย
อย่างจริงที่จีนไม่มีหรอไข่ดาว
มีป่ะ ไม่รู้เหมือนกันพี่ทอดไม่เหมือนเราถ้าบ้านพวกฝรั่งอะเบรคฟาสต์อะ
ฝรั่งอ่ะเข้าใจได้เขาไม่ใช้น้ำมันเขาใช้แบบพวกเนยน้อยๆมันเลยออกมาเป็นแบบว่าไม่ได้ไหม้ไม่เกรียมเขากินแล้วเขารู้สึกว่าของไทยรู้สึกอร่อยกว่าเพราะว่าที่เขาเคยกินมาก่อนเป็นไข่ปลอม
จริง ไม่ใช่ละ <laughs> พี่จีนใจร้ายมาก
ไม่ใช่เอาหาแต่มันเรื่องจริงนะคือที่จีนเนี่ยปลอมเยอะมากซื้อหมูไก่เนี่ยต้องระวังเลยว่าของจริงหรือของปลอม
และมื้อเย็นของเรานะคะยังไม่หมดเจ้าลูกซือเขาซูเส้นยาวๆลวดเดียวแล้วแก้มตุ๋ยเลยคนแชร์เต็มเลยวันนี้เขาจะลองไปซูเส้นแบบนั้นบ้างว่ามันรู้สึกยังไง
เจ้ารู้สึกเขาทาแป้งอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
มันร้อนมันเลยเป็นข้าม
ก็คือแบบเจ้ารู้สึก คือมาไทยแล้วเหงื่อแดดมันแรงกว่าประเทศเขาเลย
กินเส้นตามเจ้าลู่ซือแบบห้ามตัดขาดต้องซูดไปจนจบเส้น
ว่าต้องคบกันไปตลอดชีวิตเพราะห้ามตัดขาด นอกจากไม่สนใจมุกกูยังไม่คิดจะแบ่งกูกินซะด้วย ฉันเห็นใน reference เขาดูน่ารักมากเลยนะ เฮ้ยอย่ากัดห้ามกัด งั้นกินไป ทำไมมันดูตะเกียกตะกายมากเลยเจ้ารู้สึกกินแล้วแบบน่ารักแอ๊บแบ๊วมากอันนี้นี่คือ พยายามสุดๆมันคงมาได้แค่นี้แหละเฮ้ยมันเหี้ยน่าเหี้ยขี้มูกมันกระเด็นมาเนี่ยเฮ้ยแล้วอีกนิดนึงจะหมดแล้ว อีก ห้ามขาด ห้ามขาดเขาไม่กัดเลยเขากลืนแบบติดระหว่างอ้าว แพ้ว่ะไม่เป็นเจ้ารู้สึกแล้ววันนี้ แน่ ยังไม่หยุด เอาไป คนเดียวเนี่ยกินอยู่คนเดียวเนี่ย แบลด้วยแบลด้วยแบลอย่าลืมอย่าลืมโอ้โหไม่น่าบอกให้มันแบลเลยดูหน้ากูกัน
ไม่ไหวจริง
ยอมแพ้แกไม่ใช่เจ้ารู้สึกไง
ๆมันหนาแล้วมันก็ดูดยากมากเลยนะเจ้ากระสือทำไม่ได้เซ็งมากเลยทุกคน
อย่าให้มีตับกับไตนะเกลี้ยง
ให้ลองดูดูใครจะรู้
ไม่ต้อง
อันนี้นิดเดียว
ไม่ เฮ้ยแกพุดออกมาอย่างนั้นอีกแล้ว
ไม่เอาแกลองไม่เอา
ไม่ ขี้มูกมึงติด
ไม่มีแกลองไม่มีพี่มุกประเด็นเลยลองก่อนลองก่อนอยากให้ลองดู
ไม่ มีก็แย่
อยากให้รู้ว่ามัน feel เป็นไง
ไม่เอาอย่าดูอย่างอื่นอย่างอื่น
ไม่เอาดูอันเนี้ย
ไม่ดู
เร็ว
ฉันไม่ใช่เจ้ารู้สึก
ไม่เป็นไรแต่พี่อยากให้พี่ลอง
ไม่
หวังตาลูกก็ทำได้
ของทะลุไม่เคยกินอันนี้
ก็เป็นยังไงคะกับการเป็นเจ้าลูกสื่อ1 วัน
เป็นยังไงล่ะก็ตามภาพที่เห็นเนี่ย
บอกเลยว่ามีอันเดียวที่รู้สึกว่ากินได้จริงไม่ทรมานก็คือ
ไข่ดาว
ไม่ใช่ไข่ดาว ทรมานตั้ง5 ฟอง
วุ้นมะพร้าว
ใช่วุ้นมะพร้าวเป็นอันเดียวที่แบบรู้สึก happy กับการกินในวันนี้นะทุกคนที่เหลือคือโหดมากประมาณนี้ส่วนเส้นนี้ก็ทรมานเกินไปกินแบบเจ้ารู้สึกไม่ไหวค่ะเขาดูดได้ไงไม่รู้สุดยอดมากเลยเขาดูชอบกินจริงๆอ่ะก็เป็นยังไงคะกับการใช้ชีวิตเป็นเจ้าลูกซื้อ1
ถามกูทำไม
วัน
อย่าหาทำอีกเลยนะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอาจุมานะคะและอยากให้เขาเนี่ยมาเป็นใครแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ฉันคือหวังตาลูก
นี่ฮาว เชียเชีย
หรือ
เจียเจียน
EP ต่อไปฉันใช้ชีวิตแบบหวังตาลูก1 วันดิเนี่ยคนตัดขึ้นภาพไปดูดิ เหมือนไปวะ
ต้องยิ้มแบบเขาด้วยยิ้มข้างเดียว หวังต้าลู่ กับทัดต้า
เหมือนปะล่ะ ทัด ตา
อะไร
ปิดคลิป
โอ้ยคิดไม่ออก
ปิดคลิป
โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ทัดตาเหลือก
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว
ทัดตาเหลือก
มากลับไปเถอะทุกคนกลับบ้านกัน
ใหม่ Oppa and Ajumma มีหม้อรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นเค็ดใส่กวนอบ 15 นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นุ่มหนึบ